เกลือมัดนึงอ่ะ บีบีเลย มันจะไข่ขาวจะไม่เค็มเกินไป ทำกินเองเนี่ย พอดีกลับจากขอนแก่นแล้วก็ ไปหาหน้าที่ขอนแก่นไปหาหน้าหายายที่ขอนแก่น แล้วเห็นเขาขาย ไข่เป็ดอยู่ข้างทางก็เลย แวะซื้อมันสดๆดีเนาะเอามาทำไข่เค็ม อ่ะอันนี้คือคลุกไข่เค็มแล้ว คลุกไข่เค็มอร่อย ไม่ใช่เอามา คลุกไข่เค็มอร่อย วันนี้พ่อบ้านเรา เขาทำ ไข่เจียวใส่แหนม
เมนูรื้อตู้เย็น
เมนูรื้อตู้เย็นเขาบอก ไข่เจียวใส่แหนม ใส่พริกโดดต้นหน้าบ้าน อ่ะ อร่อยจัง อร่อยดีเด้อ แล้วก็มีเมนู อันนี้ อ่ะมองเห็นไหมเอ่ยต้มยำไก่ ต้มยำปีกกลางไก่ ซดน้ำ มาเติมพริกผงบีบมะนาวเหยาะน้ำปลาเพิ่ม แซ่บ พ่อบ้านรื้อตู้เย็น ขออนุญาต ใช้มือเลยนะจ๊ะ ต้มยำ ปีกกลางไก่ อร่อยค่ะ เอาน้ำต้มยำราดข้าว มีคนเบิ้ลข้าวแล้วหนึ่ง ลองชิมอันที่คลุกแล้วนะกันนะลองชิม มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาขาย ในตอตอ่ะ เราว่า เดี๋ยวถ้าเรากินได้เราจะไปซื้อเขามากิน แต่อันนี้เราซื้อในห้างมา อร่อย วันนี้วันอาทิตย์ตื่นสายได้ เป็นไง ก็มัน
มาเลย
ก็อร่อยนะพูดถึงว่าแบบ มันเก๋ว่ามันเป็นเมนูที่แบบว่า ถ้าช่วงกินเจอ่ะ ได้เลยเพราะว่า มันมีป้ายเจ ก็คือการน่าฉ่ายอ่ะมันกินเจช่วงกินเจกินเจได้กินได้ อย่างบางคนช่วงเจก็ไม่ได้กินเจกินเป็นมังสวิรัติ อะไรเงี้ย แบบเก๋เนี่ยกินเป็นมังสวิรัติ กินไข่ เก๋ว่าได้อยู่นะ คือเราจะละเว้นเนื้อสัตว์ แล้วก็กินแบบนี้ได้ มันโอเคอยู่เด้ ไปเห็นเขากิน ในโซเชียล อร่อย ไข่เจียวแหนม กับพริกโดด บอกเลย แซ่บ เป็นแบบนี้ไปเลย พริกหนึ่งเม็ด ข้าวหนึ่งคำ อร่อย มันอร่อยตรงมีพริกโดดอ่ะ มันชูรสชาติขึ้นมาเลย ต่อด้วยผลไม้เลยไหม
อิ่มเลย
อิ่มแล้ว อร่อย แซ่บ ทำกินง่ายๆ เอานี่ตักเลยแล้วกันเพราะว่าไม่ตัก กันนะฉายแล้ว จะล้างท้อง เนี่ย จะบอกว่าไข่เค็มอ่ะ ไม่ได้เค็มปีนะ เค็มพอดีๆ แบ่งไปให้ป้า10 ฟองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอาของหวานมาโชว์เอาผลไม้มาโชว์ อิ่มแล้ว กินผลไม้ล้างปาก ไปได้ ไปเจอเขามาขายกับเทศบาลโชคชัยจ้ะ น้องกับที่ทำงานหรอกคุณมะลินะคะ คุณมะลิเขาไปเจอ ในเพจอะไรของเขาแหละ แล้วเขาก็เลย ชวนไปซื้อ โลละ80 บาท แกเอ้ยโลละ80 บาทโอ้ย โลละ80 บาท มันมีอยู่จริง โลละ80 บาท ไม่พอนะ ปอกให้ด้วยอ่ะอันนี้คือเขาปอกให้นะ อันนี้คือเขาปอกให้อายุนี่ออกดูเนี่ย คือเขาปอกให้ด้วยอ่ะ ไม่ซื้อถือว่าพลาดอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงพลาดกันแล้วแหละเพราะว่าคันจะบอกให้ไปซื้อกับเทศบาลโชคชัยเขาเลิกแล้วอันนี้มาบอก กันเฉยๆนี่แหละ อยากกินเราเอาไม่ใส่ดีกว่า กินแค่นี้เราคงน่าจะพอแล้วแหละ ใหญ่มากอะ ใหญ่มาก <laughs> โชว์แต่แขน ปีนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเนาะสำหรับทุเรียน อุ๊ย พริกแตก เม็ดพริกน้ำแตกใส่มือ พุ่งเลย พ่อบ้านชอบใจหลาย ซื้อทุเรียนมา อันนี้โล80 บาทนะมันก็ไม่ใช่แบบเนื้อกรอบนอกนุ่มในหรอก มันเป็นเนื้อแบบ มันเป็นลูกแตกอ่ะ มันเป็นลูกที่ค่อนข้าง จะแตกแล้วอ่ะ หันหน้านี้สวยๆให้ดูเลยอ่ะ ลูกมันแตก แต่ลูกน้อยๆเบิ้งลูกใหญ่เบิ้งอ่ะ แต่ว่ามันแตกแล้ว ก็ไปเลือกกับน้องลูกปาด น้องลูกปาดคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง ลูกปาดช่วยเลือกได้แบบ สวยๆมาเลยอ่ะ เราก็เลือก เนื้อมันจะขนไปทางนิ่มทั้งเละนั่นแหละ มันไม่ได้ไก่ฉีกไม่ได้กรอบนอกนุ่มในหรอก แต่เก๋ก็ชอบแบบนี้นะ อันนี้เอาไปก่อน ชอบแบบนี้ โชคดีที่ชอบแบบราคาถูก <laughs> เงาะก็มี เงาะล้างแล้ว จะกิน3 เม็ดเลยนะ
อืม
ล้างปาก เมื่อกี้บอกอิ่มเข่าแล้ว กินทุเรียนล้างปาก3 เม็ดแกเอ้ย เอาเม็ดนี่ พอละล้างปากแค่นี้พอละไม่ไหว อิ่มเข่าแล้วเกิน เนื้อมันเป็นประมาณนี้ คือ ไม่มีความไก่ฉีกใดๆ เนื้อนิ่มๆนี่แหละ นี่เม็ดเขา นี่เนื้อเขา